สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกวงกลมลายดอกทานตะวันนะคะ รหัสคลิปคือ MF115 EP นี้เป็น EP 3 เราจะมาถักดอก A หน้าตาของดอก A จะมาเป็นแบบนี้ EP 2 สาธิตวิธีการถักเกสรตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาล ข้อมูลใน EP 3 เราจะถักสีเขียว ตรงสีเขียวจะถักทั้งหมด3แถวนะคะ แถวแรกจะเป็นการถัก X X ที่ถักวนรอบจำนวนนับรวมแล้วจะต้องได้48แถวที่2จะได้24ชุด แถวที่3ที่เป็นกีบตัวนี้จะได้12ชุดค่ะ ลายจะต้องลงตัวนะคะ มาดูวิธีถักสีเขียว เกสรที่เราถักไว้นะคะ ตรง EP 2 หน้าตาจะเป็นชิ้นงานแบบนี้ เหลือเศษไหม แถวต่อไปเราจะใช้สีเขียวนะคะ ถัก X คล้องไหมเป็นวงกลมลงมา เป็นเลข6กลับด้านค่ะ ดึงห่วงเข้ามา เหมือนเราจะถักโซ่ ห่วงมันจะอยู่ที่เข็มนะคะ เริ่มถักช่องไหนก็ได้นะคะ ทั้งหมด ต้นแบบจะเริ่มตรงนี้ ดึงห่วงเข้ามา แล้วรวบ เป็นการถัก X หรือ Single Crochet แล้วปัดไหมมา เราจะถักเพื่อเก็บเศษ2เส้นนี้ ในช่องตรงนี้นะคะ ถัก2ตัว นับไปเรื่อยๆนะคะ มันต้องได้ทั้งหมด48ตัวค่ะ ตัวที่2ตัวที่3ลงตรงนี้ ตัวที่4 5ถักเก็บเศษมาด้วยค่ะ 2 4 6ต่อไปค่ะ ตัวที่7ตัวที่8ปัดเศษมานะ ตัวที่9ลงตรงจุดเชื่อมต่อ ตรงนี้ลง2ค่ะ10 11ตัวที่13 14 15ตัวที่16ค่ะ นับไปเรื่อยๆให้ได้48ตัว ตรงนี้2ตัว17 18พอเก็บมาได้ความยาวระยะหนึ่งนะปัดกลับไปทางขวา18แล้วนะคะ ต่อไป19แล้วเราตัดเศษได้เลย เศษมันถูกซ่อนไว้ในลายแล้วค่ะ ต่อไป20 21 22 23ตัวที่24ลงตรงจุดเชื่อมต่อ ที่เหลืออีก24ตัวค่ะ ตรงนี้ลง2 26แล้วนะคะ ตรงมุมตรงนี้จะลง4 4หรือ5ก็ได้นะคะให้มันลง48ตัว ถักวนรอบ เราถักวนรอบมาค่ะ หลักสุดท้ายจะลงตรงจุดเชื่อมตรงนี้ นับจำนวนวนรอบต้องได้48นะ แล้วปิดงานแบบนี้ค่ะแทงลงไปตรงตัวแรกที่เราเริ่ม แทงดึง ผ่านออกมา สีเขียวแถวที่1ต่อไปสีเขียวแถวที่2ค่ะ ลายคือ โซ่1ถัก x ลงไปที่จุดเริ่มต้นก่อน ลายคือ x กับโซ่1นะคะพอข้างบนเป็นโซ่1ข้างล่างจะข้าม1ถ้าชุดแรกของเรานะ แถวแรกเรานับได้48แถวข้างบนเนี่ยค่ะ พอเราถักโซ่1แล้วข้าม1หลักนะแล้วถัก x มันจะได้ออกมา24ชุดพอดี ลายมันจะถูกดึงเข้านะคะ หลักมันเท่าเดิม มันเพิ่มโซ่เข้ามา ถัก x โซ่1ข้างล่างข้าม1หลัก โซ่1ข้าม1แล้วถัก x จำนวน x จะได้24ค่ะ24ชุดนะคะชุดของมันก็คือ x กับโซ่1แถวที่2ของลายค่ะ ลายสีเขียวนะเกสรไม่นับนะคะ เราถักด้วย x โซ่1วนรอบ จำนวนชุดที่นับ ต้องได้24ชุดค่ะ ถ้าแถวที่2ตรงนี้ลงตัวสีเขียวแถวที่3จะได้12ชุด เพราะฉะนั้นแถวแรกนะคะสำคัญที่สุดต้องนับ แถวที่2มันจะถักตามแถวที่1ลายมันจะงองอแบบนี้ ถัก x โซ่1นะคะวนรอบ จบงานด้วยการถักโซ่1แทงลงไปตรง x ที่เริ่ม ดึง ผ่าน สีเขียวถัก2แถวงานจะเป็นงอ ต่อไปสีเขียวแถวที่3นะคะ คือแถวนี้นะแถวที่เราโยง โซ่ที่ใช้ ถักโซ่ขึ้นไป13ตัว9 10 11 12และ13พอได้13ตัวเสร็จแล้วนะคะ นับจากข้างล่าง ตัวที่1 2 3เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงตัวที่3ดึง ผ่านออกมา แล้วถักโซ่3งานจะได้แบบนี้ ด้านล่าง มันจะใช้ตัวนี้2ช่องค่ะ อันนี้ x โซ่1 x โซ่1ถัก x อันนี้คือ1ชุด แล้วถักเหมือนเดิม13เอาหัวเข็มแทงลงไปตรง โซ่ที่3แทงดึง ผ่านแล้วถักโซ่3พอถักโซ่3เสร็จแล้วนับค่ะ1 2 3ลงช่อง ถักแบบนี้วนรอบ จำนวนชุดตัวนี้จะได้12ชุด เราถักวนมานะ แล้วนับถึงตัวนี้ถ้าได้10หลักนะคะ มันจะเหลือ2ช่องตรงนี้พอดี ตัวจำนวนชุดตรงนี้จะต้องได้ทั้งหมด12นะคะ งานจะจบแบบนี้ อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จะอยู่ตรงนี้พอดีค่ะ ต่อไปตัวที่11 โซ่13นะคะ แทงลงไปตรงตัวที่3ดึง ผ่าน โซ่3แบ่งครึ่งได้เลยค่ะ มันจะลงตัวพอดีค่ะ สุดท้าย3 4 5 6 7 8 13ถัก ดึงผ่านลงไปตรงตัวที่3แทงดึง ผ่าน จบงานค่ะโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะแทง ดึง ผ่านออกมา ทีนี้มาดูเศษ เราเอาหัวเข็มค่ะแทงลงไปที่โซ่ แล้วดึงผ่านขึ้นมา แถวต่อไปเราจะใช้สีน้ำตาลแล้วถักเก็บเศษตัวนี้ เป็นวิธีเก็บเศษที่เราไม่ต้องใช้ เข็มปักคอสติชค่ะเป็นการซ่อนไหม วิธีนี้จะใช้ได้กรณีที่เราถักสลับสีนะคะ โยงมันขึ้นมาแทงดึงผ่านออกมาแบบนี้ แทงดึงนะคะผ่านเป็นการถักตัว C หรือ close loop คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะตรงไหนไวไปกดหยุดค่ะ ดูไม่ทันกดย้อนคุณดูคลิปไม่เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ ดึงตรงนี้แล้วเราล็อกตรงนี้ให้อยู่เลยนะคะ เหลือปลายไว้ยังไม่ต้องตัด งานจะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นโก่งๆขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราวางไปที่พื้น มันจะเป็นโก่งๆงอๆ แบบนี้ แถวต่อไปจะใช้สีน้ำตาลเก็บ กีบที่ได้จะมีทั้งหมด12กีบ ลายที่ใช้ถักเป็นลายพอหนึ่งคอ หรือ half double crochet หรือ F นะคะ เริ่มงานโดยที่ คล้องไหม แล้วดึงเข้ามาเหมือนเราจะถักโซ่ เหลือหางไว้ เอาเข็มตวัดนิ้วกลางกด เราจะถักกีบที่อยู่ใกล้ๆกับเศษเนี่ยค่ะถักกีบนี้ก่อน ถักกีบนี้ก่อนหรือจะถักกีบนี้เลยเพื่อเก็บเศษก็ได้นะคะทำได้2วิธีถ้าเริ่มตรงนี้เลย ดึง แล้วรวบถักพอหนึ่งคอประคองไหมให้ดีค่ะ รวบ2กับ2มันจะเป็นการถักพอหนึ่งคอโดยที่ เริ่มงาน เป็นการเริ่มงานโดยที่ไม่ใช้โซ่ แล้วปัดเศษมาอยู่ด้านซ้ายมือ เราจะถักแล้วเก็บเศษ พอหนึ่งคอตรงนี้ถัก8ตัวค่ะ ปกติเวลาเราเริ่มพอหนึ่งคอเราจะเริ่มด้วยโซ่3อันนี้ถักพอหนึ่งคอโดยที่ไม่ใช้โซ่นะคะ4แล้วค่ะ เก็บเศษมาด้วยนะตัวที่5เศษจะถูกซ่อนอยู่6ตัวที่7ตัวที่8โซ่3แล้วถักพอหนึ่งคอลงไปอีก8ตัว ถักเก็บเศษมาเลย ตอนนี้เศษอยู่นี่ค่ะ ดันหัวเข็มยาวๆจะทำให้ได้ตัวพอหนึ่งคอที่เท่ากัน ตัวที่6แล้วนะคะ ตัวที่7ตัวที่8พอได้ครบตัวที่8แล้วนะ เศษปล่อยไว้เดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง พันหัวเข็มแล้วข้ามมาช่องใหม่ นิ้วกลางกดไว้นะ ถักพอหนึ่งคอข้ามช่องมา EP 2นะคะเราจะถักเกสร ลายนี้ ถ้าจะถักให้ไวถักเกสรไว้ แล้วเราก็มาถักที่ EP 3เป็นดอกออกมาสำเร็จรูปแบบนี้ แนะนำให้ถักเป็นดอกออกมา และเหลือปลาย เดี๋ยวมาดูวิธีเหลือปลายไหมนะ2 4 6 7 8แล้วก็โซ่3แล้วถักเหมือนเดิมค่ะทุกกีบ ดอกที่1จะเป็นดอกที่เราถักออกมาเป็นสำเร็จรูปหน้าตาแบบนี้ พอเราถักออกมาเป็นสำเร็จรูปหน้าตาแบบนี้นะคะ จุดสิ้นสุดมันจะวนกลับมาหาตรงจุดเริ่มต้น เราจบงานตรงนี้ค่ะด้านบนแทงแล้วดึงผ่านแล้วซ่อนไหม ตัดไหมได้เลยสำหรับดอกที่1ดอกเดียวดอกที่1จะมีผลกับการคำนวณเวลาเราคำนวณนะคะ ให้สังเกตจาก วงตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ใช่วงกลม มันจะเป็นออก สี่เหลี่ยมนิดนึงแบบนี้ เวลาเราวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง ให้วัดด้านนี้นะคะมีผลกับการคำนวณ ถ้าเราวางดอกลักษณะนี้ ซ้ายไปขวากับบนไปล่าง ไม่เท่ากันนะคะซ้ายกับขวาเนี่ย จะใช้ในการคำนวณเวลาต่อดอกจะต่อด้านนี้นะไม่ได้ต่อ อย่างนี้นะคะ ต่อด้านยาว พอดอกที่1เราถักออกมาอย่างนี้ ดอกที่เหลือ เราจะถักออกมาถึงแค่กีบที่10 หน้าตาเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอถึง ดอกที่10ตรงนี้เสร็จแล้วนะ เหลือปลายไหม วิธีเหลือปลายไหมถ้าคุณต้องการรู้ว่าต้องเหลือปลายไหมกี่เซน ให้คุณรื้อที่ดอกนี้ค่ะ รื้อดอกนี้หลังจากที่ถักเสร็จแล้ว2กีบ ดึงถอยออกมา มันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ และไหมตัวนี้คือความยาวที่ต้องการ คุณเอาความยาวตรงนี้ไปวัด แต่ละคนไม่เท่ากันนะคะแรงมือไหมเข็มที่ใช้ ที่เหลือดอกตั้งแต่ดอกที่3เป็นต้นไปถักเหมือนกันหมดเลยถักถึงดอกที่10แล้ววัดขนาดออกมา ขนาดหลังจากที่เรารื้อดอกนี้แล้วนะคะให้เผื่ออีกประมาณ15เซน เอาไว้เป็นหางตอนที่เราเก็บเพราะว่าดอกนี้เราเก็บเศษไปเรียบร้อยหมดแล้ว อย่างเช่น สมมุติว่าพอรื้อตรงนี้ออกมาแล้วได้100เซนนะคะเวลาเผื่อไหมให้เผื่อ115แล้วเราก็ทำไว้แบบนี้ ดอกที่1ดอกเดียวที่ถักสำเร็จ ดอกที่เหลือถึงแค่ กลีบที่10ค่ะ เก็บไว้แบบนี้ EP ต่อไปเราจะมาต่อดอกแถวที่1แถวที่1ใช้จำนวน10ดอกค่ะ1ดอกเป็นดอกที่ถักสำเร็จแล้ว9ดอกหน้าตาแบบนี้ ข้อมูลทั้งหมดนะคะผังลายลำดับการถัก จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะผ่านมือถือแล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิป แล้วตามไปที่เว็บไซต์ คุณจะเห็นลายของต้นแบบที่ใช้ถักตรงนี้ทั้งหมด ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เมื่อลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ